ชึบแล้วก็ตบต่อสยองขวัญแล้วก็
เออพี่ไอ้บัไอ้บั
อือหืออือหือ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงน้อง
มาอย่าทำร้ายเพื่อนเราหรือ
นี่ไงนี่ไงนี่ อือหือเอาดิเอาดิ
สิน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 
นี่ไงน้องไปไหนแล้วมึง
ขาป้อมพี่ขาป้อมขาป้อม
อย่า
ป้อมคืออะไร
ล้างให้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 
เอาต่อเอาต่อป้อมคืออะไร
เอาต่อดิต่อดิไอ้ยา
สวยครับ ไปก่อนได้เปรียบพี่
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเอาเลยดี
แกไม่รอดแน่
เอื้อ ทำไมเราไม่ได้ล้อเลี้ยวอีกทีนึง <laughs> ทำไมเจอคนแบบ เจอคนหน้าหมันไส้เราไม่เล่นล้อเลี้ยวอีกทีนึงกันนะ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะผมได้มาลอง valor pass season ใหม่นะครับผมซึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับผมตัวลูกรักของผมในปัจจุบันนะครับผมก็คือต้นไม้ของพ่อ y'bneth นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วนะครับผมสำหรับต้นไม้ของพ่อนะครับผมเรียกว่าเป็น skin effect skin แรกของตัวมันเลยนะซึ่งแน่นอนว่าผมก็จะทำการรีวิวให้ดูนะผมก็เดี๋ยวไปดู rune item พลังแฝงกันดีกว่าเนาะตัวนี้ก็คือ rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้ผมก็ตามภาพนี้เนาะส่วน rune ก็ใช้เป็น rune พวกเอ่อกดเดียไปที่สิบสติสปิริตสิบแล้วก็โพเวสิบเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของ flicker นะผมก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับการมาบอก rune item พลังแฝงนะผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe เพื่อกำลังใจคนทำคลิปนี้ครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเชิญรับชมผมไปดูกันดีกว่าเนาะ
พี่พี่พี่ต้องตัดผมไปทำมีม
เออแม่ตัดแม่ตัดทำมีม แต่แต่
ไม่ตัดลง
แม่ตัดลงมีมแต่ตัดลงไอ้นี่เลย มาเลยเนาะโอ้เย็ดเป็ด โอ้โห ไอ้เหี้ยทีมนู้คือแบบ
ตีกันตีกัน ตีกันอู้อู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสจวตไม่เอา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 
ไอ้เหี้ยมาเป็นตะจัวนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยสจวตกด skill ก็จบแล้วป่ะ
โอ้โหแล้วชาติไหนกูจะได้ดีวะเนี่ย
สจวตก็สจวตเถอะ
นี่เป็นไงไอ้มึงดู skin กูเยดู
เฮ้ย
เป็นไงครับ skin กู
พี่รู้ใช่ไหมครับว่า skin นี้มันรอได้อะพี่
ฮะ
พี่รู้ใช่ไหมครับว่า skin นี้เราสามารถรอก่อนได้อะ
นี่โอ้โหต้นไม้อย่างเฟี้ยว เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดู
ทำไมมันห้าวะ เฮ้ยทำไมท่าตีสวยกว่าของผมอีกวะ
ไปแย่โอ้เดี๋ยวกูช่วย
เนี่ยท่าตีสปอร์ตสวยกว่าท่าตีป่าอีกรับมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยกูกูช่วยป่าก่อน
จะสิเตรียม ได้ได้ได้ ไม่ไม่ตรงนี้ที่ร้านก็มาข้างบนมาข้างบนไม่ใช่ข้างบนพี่
ไม่มันได้แค่นี้ไม่ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ได้นี่คือเต็มที่กูแล้ว ตอนนี้ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค
เรียบร้อยคอมโบผมไม่ติด
อ้าวเฮ้ยโอเค
อ๋อพี่จะตบเหรอ
อาจจะเอา โทษที
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมแต่งกันนะ
ไม่เป็นไรถ้าสอบถ้าสอบเมื่อไหร่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไปช่วยนี่แหละโอเค
ได้เลยครับเซนผมบอกว่าเขาจะเดินขึ้นมา เราดักตรงนี้มา
ไม่อยู่ดีอยู่เพียบเลย อยู่เพียบเลยอยู่เพียบเลย
ปล่อยครับปล่อยแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
เอาเลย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 มาใช้หมดแล้วใช้หมดแล้วใช้หมดแล้วเอาบีแจนใช่ไหมบีแจนใช่ไหม
วิกเตอร์เขาหนีไม่ได้อะ
ความจริงน่าจะเอาบีแจก่อนนะเพราะบีแจไม่มี skill แล้ว
อันนี้เล่นกับใครอะ
เล่นกับอ่าผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
วันนี้ดิ นี่แน่
ใครอะ
ดีแน่ดีแน่
วัดใช้
ชืบแล้วก็ตบต่อสยองขวัญแล้วก็ อือหือ
เออพี่ได้ปะได้ปะ
อือหือ อือหือ อือหืออือหือ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงน้องเรียบร้อยโอ้ชิบหายแล้ว
อ่าอย่าทำร้ายเพื่อนเราด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่
เอื้อ ทำไมเราไม่ได้ล้อเลี้ยวอีกทีนึง <laughs> ทำไมเจอคนแบบ เจอคนหน้าหมันไส้เราไม่เล่นล้อเลี้ยวอีกทีนึงกันนะ
น้ำไม่ได้
ไอ้กูกูไม่ตาย
เราเราไม่ตี กันร้าย
เออกูไม่ตาย ปิดมันมันชอบตัวดีไม่ใช่หรอ
ไม่นะพี่พี่อย่าลืมนะวัดมันตีปกติเลย
ไม่ไม่ไม่กูหมายถึงว่า เบิร์สเสร็จแล้วสุดท้ายมันก็แลกอันติเลือดไม่ใช่
แต่เลือดแต่อย่างน้อยมันมันก็ยังแบบมันก็ยังตีกว่าเพราะว่าวัดมันมีความเร็วโจมตีอยู่
มันไอเนี้ยนะแต่ว่ายังไม่ใช้อันตินะบอกก่อน
ใช่ครับ
อ๋อเจอละ
อ่าได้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 รอแป๊บ
มีตัว
อืม
บ้า
รอแป๊บมันออกมาแล้ว
ระวังนะตรงนั้นนะ แต่เล่นได้อยู่นะ
นะครับ จะเอา
ใช่
ไปฟาร์มอยู่ดิ
อ๋อ
ไปอะไรเฮ้ยผมไปเคลียร์บอลอยู่
เอาไปเคลียร์บอลก่อนก็ได้ อืม
มี skill แข็งหรือเปล่า
อือหือโอ้โหชิบหายเอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ผมมาแล้วผมมาลาดแล้ว
เอ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยมามาใส่หมดแล้วมาใส่หมดแล้ววิกเตอร์น่าจะอยู่ในนั้น นั่นแหละ แต่ตัวฟูจิเดียเคเรามีปัญหาอยู่
โอ้เป็น
พูดได้
ไหวไหวผมคือไฮพี่
เด็ทำไมเด้งเรือแม่งทำไม มันก็มันก็ไม่ใช่ตีธรรมดาแต่ทำไมมันมันดูมันดูตีกากจังวะ
เออสิเออชื่อแค่ชื่อก็ไม่เนียนแล้วนี่หว่า
เออ
ประกาศประกาศ ประกาศประกาศ
อือหือเอาเดี๋ยวดิ
ประกาศ
เจ็ดเคโคตรโคตรนี่เลยวะ
สิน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 
นี่ไงน้องมึงไปไหนละมึง
ขาป้องพี่ขาป้องขาป้อง
อย่าง ถือว่าโตกูล้างให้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 
ป้องคืออะไร เอาต่อเอาต่อป้อมคืออะไร
เอาต่อดิต่อดิไอ้ยา
สวยครับ
โอ้โห เหยียดไป
พี่เตรียมพร้อมผมมาแล้ว
ยากยากยาก พอดี
อย่าเกรงกลัวอย่าเกรงกลัว
ป้ากูไม่ได้เกรงกลัวว่าคนสองคนกูเกรงกลัวคนมาเยอะเลยแหละ ขอสามวิ
ตีกันตีกัน อ่า
โอเค โอเค เอ้า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยฟิกใส่กู
ไม่เป็นไรพี่ความตายคืออะไรถ้าเราไม่รู้จักความตาย ทำไมมันแปลกๆวะ
โอ้ ยเหี้ยไอ้หาย
มาก่อนกลับมาก่อน ขอโทษพี่ขอโทษ เออผมไม่ได้ตี object เลยนี่หว่าเลย
ก็ใช่ไงมึงมัวแต่ไปตีนี่อยู่ มาดิ
สวยครับ
ขอสามวิขอสามวิ เล่นไหมเล่นไหม
เล่นดิพี่
แต่ดูเหมือนจะไม่มากันเลย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบพี่
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเอาเลยดี
ขาป้อมได้เปรียบพี่
ไม่ไม่ได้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 กูไม่มีของกูไม่มีของคาป้อมอ่ะได้แน่ มาดิมาดิ เอาดิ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 
ไปดูนะกดอันติ โอเมนโอเมนไซ
รู้ไหมเพราะอะไรเมื่อกี้กูเข้าไปใช่ไหมแต่มันไม่มีแต่ป้อมอ่ะมันไม่เล็งไม่เล็งมึงมันมันเล็งกูตอนแรกเว้ย เพราะกูรู้อยู่แล้วว่าป้อมมันต้องตีกู
ลูกเนี่ยอันติโคตรสวยตันสจวตสจวตไม่มีอมตะล้วงลิกเตอร์ไม่มีใครกันป้อง
ใช่ นั่นแหละครับทุกคน กูได้ที่สองแน่ๆไม่ก็ที่สามอ่ะกูอะ
แต่ ผมที่หนึ่ง
มึงก็ต้องที่หนึ่งอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยขนาดเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่เวลาผมเล่นทำไมตอนนี้ผมดูเบียวแบบเบียวแปลกๆว่ะ
เป็นไงกูบอกแล้วกูที่สอง
ที่สองที่หนึ่งแล้วพี่เอ้ยแต่แต้มห่างกันเยอะอยู่
ฮะ
เดฟครับ
เยอะเยอะดิมึงไม่เยอะได้ไงก่อนมึงจะไม่เยอะได้ไงโอ้โหมึงฆ่าไปสิบเก้า
เดฟครับ
มึงบ้าเปล่า
ปกตินะพี่ในแรงค์ผมก็ข่าวไปประมาณเนี้ย
ก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไงก็ก็ก็มึงก็มึงก็เป็นขนาดนั้นแหละไอ้เหี้ย มึงจะไม่ เอ็ม วี พี มันก็แปลกแล้วล่ะนอกจาก assist กูจะแบบ assist ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการมารีวิว
แต่เราทำดีแล้ว
skin ใหม่ของเจ้าต้นไม้ของพ่อกันนะครับผม ก็เป็นกันบ้างของสำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของต้นไม้ของพ่อนะผม Y'bneth นะผมก็เป็น skin ที่เรียกได้ว่าโคตรสวยโคตรอลังเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมก็ก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็น tier S ที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีเลยนะผมแต่ว่าเนื่องจากตัวละครมันเป็นตัวละครที่เล่นยากเพราะเราต้องฝึกกันสักเล็กน้อยนะผมไม่เล็กน้อยแหละน่าจะแบบว่าต้องฝึกกันอีกเยอะเลยเนาะเพื่อแบบว่าดึงประสิทธิภาพสูงสุดของมันออกมานะผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของ Y'bneth นะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ